สบายดีพี่น้องกะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KruDoi อีกเช่นเก่าเช่นเคยนะพี่น้อง คือมื้อนี้ KruDoi จะพาพี่น้องไปเยี่ยมยาม เอื้อยยูนกับเอื้อยฮวมเนาะพี่น้องที่ว่า เป็นสองเอื้อยน้องที่ว่าเพิ่นพิการตาคือตาเพิ่น เบิ่งบ่เห็นเนาะพี่น้อง ถ้าผู้ใดได้ติดตาม KruDoi แล้วก็น่าจะได้เห็นกับ คลิปที่แล้วเนาะคือ KruDoi กับ ครูคิวได้ไปเยี่ยมยามมันเนาะแล้วก็ มื้อนี้ได้มีผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องจากฝั่งไทยเนาะคือฝากเงินมาจำนวนหนึ่งผ่านทางซองของครูคิวเนาะคือซองคิวเดอร์เนาะพี่น้อง ให้ KruDoi กับครูคิวเนี่ยแม่นไป ซื้อข้าวสารกับ เครื่องนุ่งเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็กับเครื่องใช้ประเภทหนึ่งเนาะแล้วก็มียาด้วยเนาะให้ให้ไปให้ซองเอ้ยน้องเนาะคือ เอื้อยยูนกับเอื้อยฮวมพี่น้อง แล้วก็ยังมีแม่เฒ่าโค้ยอีกเนาะพี่น้อง มีอยู่สองเขตด้วยกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวนี้ละแม่นครูคิวได้ มาท่า KruDoi อยู่พุ่นเนาะแล้วก็ครู KruDoi กำลังออกจากหอพักเนาะเพื่อที่จะ ไปซื้อเครื่องเนาะพี่น้องแล้วก็ไปซื้อเครื่องแล้วก็ จะออกไปหาครูคิวอยู่พุ่นเนาะแล้วก็ข้าวสารละแม่นครูคิวได้ตางมาแล้วแล้วก็ยังแต่เครื่องเนาะคือเสื้อกับ ประเภทยานี่เนาะแล้วก็ KruDoi จะได้ไปออกไปซื้อแล้วก็ จึงไปสมทบกับครูคิวพุ่นแล้วจึงออกไปหา เอื้อยเพิ่นเนาะ คือเดี๋ยวนี้ละแม่น KruDoi มาฮอดร้านขายเครื่องแล้วนะพี่น้องนี่ แล้ว KruDoi จะเข้าไปเลือกเสื้อให้เอื้อยเพิ่นเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าเอื้อยเขาสิมักเสื้อแบบใดเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปเลือกข้างในเบิ่งเนาะ อันนี้ว่าเสื้อวอร์มบ่มี เสื้อวอร์มบ่มีเนาะ เอาแล้วเราจะซื้อเสื้อแบบใดกันนี่
Ờ, tắt tay mình cho đổi thôi hả?
เบิ่งเดี๋ยวไปเลือกเสื้อกันพี่น้อง อันนี้คือสิอุ่นนะนี่นะ เอานี่ลงมาดูนี่
ใจเย็นๆ
โอ้ นั่นแหละ โอ้มันจะอุ่นอยู่นี่ เนาะ นี่เนาะพี่น้อง ตัวหนึ่งเท่าไหร่นี่
แสนสิบห้า
แสนสิบห้าพันวะ เอา สำนีสามตัว เอาเอาใส่ถุงเลยแล้วก็ ตัวหนึ่งน่ะใส่ถุงหนึ่งแล้วก็สองตัวน่ะใส่ถุงหนึ่ง โอเคนี่นะพี่น้อง ซื้อเครื่องมาแล้ว อืม ขอบใจเด้อ เอาพี่น้อง เดี๋ยวนี้ละแมนเราได้เครื่องแล้วเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ เดี๋ยวนี้ละแมนยังยาเพราะว่า มื้อนั้นละแมน เอื้อยเพิ่นว่า เพิ่นเจ็บกระเพาะเนาะพี่น้องคืออยากได้ยาแอนตาซินกับยาซาร่าเนาะ แล้วเดี๋ยวนี้เราจะไปหานยาพี่น้อง นี่นะพี่น้องคือเดี๋ยวนี้ละแม่นเรามาฮอดร้านขายยาแล้วเราจะซื้อยาไป ให้เอื้อยเพิ่นเนาะเพราะว่ามื้อนั้นเราไปแล้วแม่นเอื้อยเพิ่นว่า เอื้อยเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ยาพี่น้องคือยาซาร่ากับยา ยาซาร่ากับยาแอนตาซินนะพี่น้อง ซื้อยาเด้ ยาแอนตาซินหกแตะแล้วก็ยาซาร่าหกแตะ
สลาหมดก็ยังยังแต่อันปลาแคบ
นี่
ปลาแคบก็เป็นแต่ก็ดีกว่ากัน
อืม
เอาแต่ตัวเนี้ย ปลาแคบเบาสิ
เอาเอา
เอาจากแต่
เอาหกแตะคือกัน
คือการกินแบบเดียวกันความแห้งก็เท่ากัน
น่าจะพอแล้วเท่าไหร่
อีเมลมันเจอะ
เอาเอ้ย ขอบใจ นี่เนาะพี่น้องเดี๋ยวนี้ได้ยาแล้ว นี่ละแม่นยัง ยำยำกับ เอลซีเนาะพี่น้องกับแล้วก็กับน้ำดื่มพี่น้องเพราะว่าครูดอยเขียนเป็นรายการเป็นรายการไว้เนาะ นี่เนาะพี่น้องคือปัจจุบันละแม่น ครูดอยได้มาฮอด แยกเข้าบ้านตีนผาแล้วเนาะพี่น้อง คือครูดอยนัดกับครูคิวว่ามาเจอกันอยู่บนนี้เนาะนี่ คือตัวนี้ละแม่นเครื่องที่ว่าครูดอยซื้อมาจากในเมืองพี่น้องที่ว่าจะไปให้กับ เอื้อยยูนกับเอื้อยฮวมเนาะที่ว่าเป็นสองเอื้อยน้องที่ว่าพิการตาเนาะพี่น้องคือเพิ่นเบิ่งแม่นตาเบิ่งบ่เห็นทั้งสองเอื้อยน้องเลยเนาะพี่น้องแล้วก็อีกคนละแม่นแม่เฒ่าโค้ยเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าเราจะเอาไปฝากเนาะนี่คือจะมียำๆนะพี่น้องยำๆกับขนมเนาะนี่ตัวนี้จะเป็นยำๆกับขนม แอล ซี พี่น้องแล้วก็ตัวนี้จะเป็นน้ำเนาะเพราะว่าอยู่หั้นนี่น้ำมันบ่มีพี่น้องเนาะคือมีก็มีอยู่ไกลเนาะแล้วก็เข้าไปตักมามันค่อนข้างลำบากเนาะนี่เราเลยซื้อน้ำมาอยู่สองแพ็คนี่เนาะแล้วก็ตัวอยู่ซารถนี่จะเป็นเสื้อนะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันโมยฮอดยามหนาวแล้วเนาะคือช่วงนี้ลุกแต่เช้าก็หนาวแล้วเนาะแล้วก็เห็นเอื้อยเพิ่นแบบอ่าบ่มีเสื้อนุ่งหั้นเนาะแล้วก็เราก็เลยซื้อเสื้อกันหนาวตัวนี้ไปต้อนเพิ่นคนละโตเนาะอืมอย่างข้าวสารพี่น้องเพราะว่าข้าวสารนี่อยู่กับครูคิวเนาะเพราะครูคิวกำลังตางมาเนาะพี่น้องแต่ว่ายังบ่ทันฮอดเทื่อแต่ว่าครูดอยฮอดก่อนเนาะแล้วก็กับยาเนาะพี่น้องเนาะนี่คือใช้พี่น้องได้เบิ่งนี่ตัวนี้จะเป็นยาเนาะพี่น้องคือเป็นยาปลาร้ากับยาแอนตาซินเนาะเพราะว่ามื้อวานละแม่นครูดอยครูคิวไปแล้วก็เพิ่นบอกว่าเอื้อยเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากได้ยาเนาะยาแอนตาซินกับยาพาราเนาะแล้วก็มื้อนี้ละแม่นเราก็ซื้อยาไปให้เพิ่นตื่มเนาะ
โทษทีโทษที
นี่เนาะพี่น้องคือ
โทรหาก็มีสัญญาณพี่น้อง
เดี๋ยวนี้ละแม่นครูคิวได้มาฮอดแล้วเนาะพี่น้องนี่ <laughs> กำลังจับกล้องว่า
สบายดีสบายดีพี่น้อง
<laughs> เออเนาะนี่
โอ้เกือบบ่รอด
ตัวนี้ละแม่นทางครูคิวมาพี่น้องนี่เนาะตัวนี้ละแม่นทางครูดอยมาแล้วก็ทางที่ว่าเราจะไปให้เอื้อยเพิ่นละแม่นทางนี้พี่น้องสามแยกเข้ามาทางนี้เนาะนี่คือครูดอยมาฮอดอยู่นี่ตั้งโดนแล้วพี่น้องพี่น้องแล้วก็มาท่าอยู่สามแยกอยู่นี่เนาะ
คิว
<laughs> มาท่าสามแยกอยู่นี่แล้วก็ท่าครูคิวเนาะครูคิวหามาฮอดเดี๋ยวนี้พี่น้องนี่เนื่องจากว่านี่เนาะ
แม่น้องเบนเสร็จมาว่าอยู่ไส
เนื่องจากว่ารถของครูคิวบ่ดีพี่น้องนี่บ่แม่นบ่ดีรถนี่ดีแต่ว่าตีนมันรั่วนี่ยางแบนเนาะแล้วก็เฮ็ดให้ครูคิวหัน
แม่น้องเบนโทรมาบ่ได้
มาช้าเนาะ
แม่น้องเบนโทรมาบ่ได้
เพราะว่าตีนรถบ่ดีนี่
กำลังใจ
ต่างนักเติบพี่น้องนี่คือตัวนี้จะเป็นข้าวสารเนาะจะเป็นข้าวสารที่ว่าจะไปให้เอื้อยเพิ่นเนาะคือครูคิวต่างมาแต่บ้านเนาะนี่แล้วก็เดี๋ยวนี้นี่ให้พี่น้องได้เบิ่งสภาพอากาศเนาะคือมันสิค่ำแล้วพี่น้องเพราะว่าครูดอยมาฮอดโดนแล้วเนาะแล้วก็มาทาครูคิวแต่เนื่องจากที่ว่ารถครูคิวบ่ดีคือยางรถรั่วแล้วก็เฮ็ดให้มาช้าแล้วก็เดี๋ยวนี้มันก็สิมืดแล้วพี่น้องแล้วก็มื้อนี้คือสิไปบ่ทันเนาะพี่น้อง เนาะคือคิวเนาะมื้อนี้คือสิบ่ทันแล้วเนาะ
บ่ทันบ่ทันแล้วมืดแล้วเนี่ย
เออ เพราะว่ามันมืดแล้วเฮา
แน่รถก็บ่ดีไปจังได
เออแล้วก็รถก็บ่ดีตืมนี่เพราะว่าครูคิวมาน่ะแม่นขี่ไปประมาณ สิบสามเมตรแล้วมันได้ลงมาสูบ ลงมาเติมลมเนาะพี่น้อง แล้วขี่ไปสิบสามเมตรแล้วก็ลงมาเติมลมเนาะถ้าเฮาไปมื้อนี้ก็คือสิบ่ฮอดบ้านเขาเพราะว่าทางเข้าบ้านเขามันค่อนข้างลำบาก
ทางลำบาก
เอ่อค่อนข้างลำบากแล้วก็เมื่อคืนแล้วมัน ฝนตกตืมพี่น้องแล้วก็มันน่าจะทางเจอทางอวยมีขี้ตมหลาย
บ้านเพิ่นพี่น้องเนาะ
เออ
โอ้บ่แม่นสองกิโลได้ห้ากิโลเมตรพุ่นนี่พี่น้อง นี่ บ้านตีนผาห้า
แล้วก็ตามคิดว่ามื้อนี้คือสิบ่ทันแล้วเนาะคือสิบ่ได้เมื่อแล้วเนาะให้เอื้อยเพิ่น
กิโลเมตร ห้ากิโลเมตร
คือสิแม่นตอนเช้ามื้ออื่นพี่น้อง
โอ้อยู่ตีนผา
เพราะว่ามื้อนี้ละแม่น รถของครูคิวมีปัญหา เนาะ นี่ อันนี้มันรถครูคิวนี่เนาะ
เครื่องพร้อมคนพร้อม
อันนี้ละมันรถ KruDoi
รถบ่พร้อม <laughs> เครื่องพร้อมคนพร้อมรถบ่พร้อม เอ้ยสร้างเป็นนะพี่น้องเนาะแทนที่สิได้เอาเขาของเครื่องใช้ต่างๆทั้งยาไปให้เอื้อยเพิ่นเพราะว่าเอื้อยเพิ่นก็บ่สบาย เอื้อยเพิ่นก็แบบเจ็บกระเพาะว่าซั่นเพิ่นว่าได้ยาแอนตาซินเขากินก็บ่มีพี่น้องเพราะเราก็เตรียมมาแล้วเนาะ อ้ายเนาะ นี่ อันนี้ก็ได้เตรียมมาเรียบร้อย
นี่เนาะพี่น้อง
ยาพาลอกพารา เตรียมมาเรียบร้อย
เอาเป็นจังได๋ล่ะมื้ออื่นแล้วก็เฮาค่อยมาพบมาพ้อกันอีกเทื่อนึงพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้คือสิบ่ทันแล้วล่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันฝนก็สิตกแด่แล้วก็มันก็สิมืดแด่พี่น้องเพราะว่าเข้าไปมันก็ไกลเติบทางมันค่อนลำบากแล้วก็มื้ออื่นแล้วก็เฮาค่อยมาพบมาพ้อกันเฮาค่อยไปให้มื้ออื่นตอนเช้าพี่น้อง
ต่อบ่แล้ว